ยินดีกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ถือว่าข่าวดีทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะ รัฐบาลเตรียมที่จะเพิ่มเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ทั่วประเทศ และที่สำคัญค่ะ เตรียมที่จะนำเข้าสภาผู้แทนราษฎรเร็วๆนี้ด้วยนะคะ จาก สองพัน บาทเพิ่มเป็น เจ็ดพัน บาทเลยค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะ ในส่วนของทางรัฐบาลค่ะ ตอนนี้พี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้รับในแต่ละเดือนอยู่แล้ว สองพัน บาท เพิ่มอีก ห้าพัน บาท รวมจ่ายเป็น เจ็ดพัน บาท และถ้าหากเสียชีวิตรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทเลยค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหน วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสาร และเป็นของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้เลย ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ทั่วประเทศติดตามกันเลยค่ะ
ท่านประธานที่เคารพกับผมภูมิพัฒน์ พัชรทรัพย์เพื่อไทยจังหวัดนครพนมเรื่องที่ผมจะหารือก็คือเรื่องเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือเรียกสั้นๆว่าอสมในความรับผิดชอบของกระทรวงสาธารณสุข ด้วยพี่น้องอสมและญาติของอสม ร้องเรียนมาเป็นจำนวนมากเพราะได้รายได้เดือนละ สองพัน บาทไม่พอค่าใช้จ่าย ในครอบครัว และพี่น้องอสม ต้องทำหน้าที่อย่างเหน็ดเหนื่อยเป็นด่านหน้าป้องกันโรคติดต่อเรื่องสุขภาพเรื่องแนะนำอาหารการกินเรื่องความสะอาด เสร็จแล้วนี่ถ้าอสมเสียชีวิต จะได้เงิน ห้าแสนสี่หมื่น บาทที่ประธานอสมนำไปมอบให้ ที่บ้านงานขาวดำ พี่น้องอสมและญาติ ได้รับเงินจำนวนมาก ห้าแสนสี่หมื่น บาทแต่เสียดายอสมเสียชีวิตไปแล้วถึงจะได้รับเงิน จึงขอให้นำเงิน ห้าแสนสี่หมื่น บาทนี้ นำมาจ่ายล่วงหน้าเดือนละ ห้าพัน บาท ทั้งหมด แปดสิบแปด เดือนก็คือเจ็ดปีสี่เดือน เป็นยอดเงิน สี่แสนสี่หมื่น บาท เหลือ หนึ่งแสน บาทให้นำไปมอบในวันที่อสมเสียชีวิต เพื่อเป็นกำลังใจแก้ไขปัญหา รายได้ไม่พอเพียงว่างงานตกงานลูกหลาน ติดยาเสพติดกันมากขึ้นไม่มีทางออกก็ไปดื่มเหล้าเมา เมายาเมากัญชาน้ำกระท่อมยาบ้าเต็มไปหมดในหมู่บ้านครับท่านประธาน เรื่องต่อมาก็คือ ขอให้กระทรวงสาธารณสุขได้เร่งเสนอกฎหมายอสมของกระทรวง และทางพรรคเพื่อไทยเพื่อนสสและกับผมเอง พร้อมที่จะเสนอกฎหมายและให้การสนับสนุนกฎหมายอสม เพื่อให้อสมได้มีกฎหมายของตัวเองนะครับและได้กู้ยืมเงินได้ หนึ่งแสน บาทถึง สามแสน บาทโดยดอกเบี้ยไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธานกราบขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มีข่าวดี สำหรับพี่น้องประชาชนค่ะที่อยู่ในส่วนของกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศที่ติดตามความคืบหน้าในส่วนของพรบอสมนะคะในการรับเงินเพิ่มเติมอีก ห้าพัน บาทรวมจ่ายในเดือนนั้นเป็น เจ็ดพัน บาทซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลค่ะเตรียมที่จะนำเข้าสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาอนุมัตินั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ยินดีกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะในการรับเงินเพิ่มอีก ห้าพัน บาทต่อเดือนแล้วก็ในส่วนของเสียชีวิตก็ได้รับอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทและเตรียมที่จะเสนอพรบอสมรัฐบาลเร่งนำเข้าสภาพิจารณาอนุมัติในลำดับต่อไปคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ